อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับมาเลยเลยเลยอ่าขอบคุณอีกทีครับ <laughs> อ๋อวันนี้มาพบกับสวัสดีครับผมสแตมนะครับวันนี้ก็มาพบกับทุกท่านอีกแล้วตามประสานะครับ <laughs> ก็นึกนึกครึ้มอกครึ้มใจอยากจะทำเก้าอี้สักตัวหนึ่งนะ ให้ทุกคนได้นั่งกันสบายๆแต่ดูว่าจริงๆเก้าอี้มันพูดไปตรงปากเลย ก็ก็ต้องมาดีไซน์เก้าอี้กันนะครับเนี่ยเก้าอี้นี่ก็จะหมุนได้แต่แต่ผมก็อยากจะทำมันที่มัน เอ่อหมุนได้เหมือนกัน อ่าก็ ผมก็เครียดทีเดียวครับตอนนี้กำลัง ค่อนข้างจะต้องหาแรงบันดาลใจในการดีไซน์ว่าเอ๊ะ อยู่อยู่อยู่เนี่ยจะมาทำเก้าอี้เนี่ยมันต้องทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่าที่ผ่านมาทำอะไรกันบ้างนะครับอืมขอภาพขึ้นครับขอภาพขึ้นทางซ้ายมือนั่นครับนี่ อ๋อนี่ก็เป็นการตอนที่ผมกำลังดู แบบที่คุณปานช่วยกันทำนะครับผมก็คิดว่า ต้องทำอย่างนี้แหละ ต้องทำอย่างนี้แหละ อันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายนะครับต้องเป็นประมาณนี้แหละ ต้องทำอะไรอย่างนี้แหละต้องไร้สาระประมาณนี้แหละ นะนี่ทุกคนก็คงจะใส่กันนะ นี่กินไวน์ครับกินไวน์ <laughs> แก้วเปล่า <laughs> มันต้องเป็นประมาณนี้แหละดูหนังสือฝรั่งด้วยเดิน นี่ก็ลองมาลอกแบบในอินเทอร์เน็ตดู นี่โครงการที่เสร็จแล้วนะครับอ่าหมดแรงแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราคงได้ มาดูว่าแบบเก้าอี้จริงเป็นยังไงครับ ทำทำมาทำไมทำมาเพื่อเธอชมครับ